ทุกคนได้ยินเสียงเคาะจรอดกำลังจะพากันเข้าคอกแล้วจ้า งัวหูบ่ได้ไล่ยากเด้อพี่น้อง มาจ้าเอาวัวเข้าคอกกัน จ้าวัวเข้าคอกทุกคนมาเบิ่งวัวเข้าคอกกันนะจ้า กำลังมาแล้วนู่น <laughs> อ่าถุงเงินหน่อยไหมถุงเงินหน่อย มาจ้าหัวเขาคอกตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยงัวก็ฮ้อนคือเฮานี่แหละ นู่นยืนลัดถอยกัน ได้เวลาวัวเข้าคอกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ละมาทำแม่ กำลังมาแซวแซวอยู่พี่น้อง ได้เวลาเข้าคอกกันแล้ว มาเร็ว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  คือวางสั่น ว้าย งัวหน่อยมันนอนดีกะดอก พี่น้องแดดฮ้อนฮ้อน งัวกับเขาคอกแซวแซว ย่างก้นกันมา สองพี่น้องสองนามสกุล มาชมบรรยากาศต่อพี่น้อง ถึงเวลาก็เข้าคอก มาหมดแล้ว ลมบ่อยบ่อยพี่น้อง ถึงเวลางัวก็เข้าคอกแซวแซว จากตอนเที่ยง เสียงลมเสียงลม จากทุกคนลมดีดีจ้ะ ถึงเวลาก็พากันเข้าคอกแซวแซว จากทุกคน เข้าคอกแล้วก็มานั่งอยู่ห่มต่อพี่น้องเอ้ยจะมันเย็นดีซะ มาจ้ะ ดูจ้าทุกคนลมเย็นดีจังเลย พาเลาะมาทางนี้เนาะจ้ะ ได้เวลาพุดจ้ะมาแต่ทางพูนเพิ่นสิพากันกินหญ้าทางพุ่นเนาะ พอเวลานั้นมันก็สิพากันย่างง่อยๆมานี่แหละพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง งัวเข้าคอกแล้วก็เลยพาเบิ่งบรรยากาศต่อนะจ๊ะ พูนเครื่องสูบน้ำพี่น้องเห็นบ่สูบน้ำคลองขึ้นมา จากธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะถึงเวลาก็มาเข้าคอกแซวแซวงัวพี่น้องเอ้ย ไล่ง่ายง่ายเด้งัวเข้าคอกบ้านหนูนา จ้ะช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายเด้อพี่น้องเด้อบ่ายโมงนี่นี่พี่น้อง แดดกำลังร้อนงัวกับพาลูกออกคอกแซวแซว จ้ะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะลมเย็นดีดีแดดร้อนอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็เป็นลมเย็นเย็นจ้ะ ฟังเสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หนูนาพาพี่น้อง มาเบิ่งว่าเขาคอกยามเว็นนะพี่น้องเพราะแต่ตอนเที่ยงเนี่ยเพิ่นก็สิพาลูกโคบโคบมาเลยพี่น้องยามก้นกันเป็นแถวจ้ะ พูดเพิ่นสิไปกินหญ้าให้เทิงพุ่นพี่น้อง พูดหม้องเพิ่นกินหญ้า พอได้เวลา เพิ่นสิพาลูกกลับมาเลยเด้อจ้ะ กลับมาเลยแม่นบ่ เบิ่งพี่น้อง ลมเย็นดีดี เออเดี๋ยว อีกนิดนึง จะพาพี่น้องเลาะเบิ่งจ้ะนะอยู่ใกล้คลองนี่พี่น้องสูบน้ำใส่นาหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นตรงมา สูบน้ำใส่นาหมู่บ้านนี่ ลมเย็นดีดีลมว้อยว้อย ต้นผักกระถินแก่ ก็มี อันนี้ต้นจามจุรีนะจ้าอันนี้ต้นจามจุรี อันนี้ยูคา อันที่เห็นดำๆผู้ๆนั่นต้นสะเดาได้พี่น้องเนี่ยมันเป็นดอกโอ้ยดอกหลายคัก ดอกหลายคักหลายเนี่ย กินบ่ทันเด้พี่น้องบืดแนวกินดิอยู่บ้านหนูนา จ้ะขอบพระคุณด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจ แต่ฟังเสียงลมด้วยพี่น้องฟังเสียงลม แต่ฟังเสียงลมเย็นเย็นแดดก็ร้อนอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า ลมมาจ้ะลมมากะ ก็เย็นจ้ะลมพัด ลมพัดเย็นว้อยว้อยจ้ะเย็นธรรมชาติ ท้องฟ้าแจ่มใสฝนก็ทิ้งช่วงแต่ว่าก็บ่ร้อนเด้พี่น้องเพราะต้นไม้เยอะ จ้ะขอบคุณมากค่ะ